หงสนฉีกสัญญาโอตาวิโอปั้นเกมให้2ล้านปอนด์ เบลกันเนอร์ปัดหงขอเล่นฮอฟเฟนไฮอีกปีได้ไหม มือซ้ายคอฟคอนเฟิร์มมาเน่คือ1ใน3ปีกที่เก่งที่สุดของโลกณเวลานี้ ถูกไปเป้าหงปัดข้อเสนอบาเซิลที่ยื่นซื้อมิลานกองหน้าดาวรุ่ง ถูกใจเป็นพิเศษครอปวอน Liverpool ซิลมิดฟิลด์เปิดโต้มาร่วมทีมได้ไหม
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยสโมสร Liverpool เดินเครื่องเต็มตัวเพื่อจะปิดดีลโอตาวิโอกองกลางมันสมองจากทาง FC ปอร์โตเพื่อเป็นตัวแทนจากทางจอร์จินี่ไวดุมด้วยเสนอราคาไม่เกิน 51.6 ล้านปอนด์หรือประมาณราว 60 ล้านยูโรโดยรายงานจากทางโอโชโกสื่อท้องถิ่นว่ากันว่านับตั้งแต่ทางไวดุมนั้นหมดสัญญาออกไปอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงทางหงแดงนั้นก็ตกเป็นข่าวกับทางมิดฟิลด์มากหน้าหลายตาแต่ไม่มีคนไหนจริงจังสักคนเดียว กระทั่งรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาตกเป็นข่าวกับมิดฟิลด์บราซิเลียนของทางปอร์โต้เจ้าของผลงาน 12 นัดทุกรายการในซีซั่นที่ผ่านมาสามารถทำไปแล้วถึง 5 ประตูและก็อีก 12 แอสซิสต์สไตล์การเล่นก็คล้ายเพลย์เมคเกอร์แบบฟิลิเป้ คูตินโญ่แต่แข็งแกร่งกว่านะ อย่างไรก็ตามอุปสรรคในการคว้าตัวคงจะเป็นเรื่องสัญญาผูกมัดเพราะเจ้าตัวนั้นเพิ่งจะต่อเพิ่มไปเมื่อปีมีนาคมที่ผ่านมายืดออกไปถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2025 ทำให้ค่าสัญญาจากเดิม 34.4 ล้านปอนด์หรือมันราว 40 ล้านยูโรจะหมดอายุบังคับใช้ในวันพุธที่ถึงนี้แล้วไปใช้ค่าสัญญาใหม่ที่แพงขึ้นเกือบเท่าตัวเป็น 51.2 ล้านปอนด์หรือประมาณราว 60 ล้านยูโรจึงน่าสนใจมาว่าผอ.กีฬาไมเคิลเอ็ดเวิร์ดจะหาวิธีไหนเพื่อต่อรองราคาลงมาเนื่องจากซัมเมอร์นี้มีงบประมาณจำกัดอีกทั้งตกลงจ่ายค่าสัญญาอิบราฮิมาโกนาเต้จากทางไลป์ซิกไปแล้วอีกด้วยนะ โดยคริสตอฟ เบลกันเนอร์นะครับตัวรุกฮอฟเฟนไฮอยากจะขัดเกลาฝีเท้าที่ไรเนอร์การ์ดอารีนาต่อไปอีกอย่างน้อย1ฤดูกาลดังนั้นจึงไม่หวั่นไหวข่าวเชื่อมโยงกับทาง Liverpool โดยรายงานจากทางคิกเกอร์สื่อของเมืองเบียร์ได้เผยมาว่าหงแดง Liverpool แสดงความสนใจในจริงจังในการล่าตัวเบลกันเนอร์เพื่อจะเป็นทายาทจอร์จินี่ไวดุมแม้มองเรื่องดีกรีโดยรวมถึงประสบการณ์ลีกผู้ดีนับว่าเป็นความเสี่ยงก็ตามที ซึ่งแค่ไม่ใช่ปีรายนี้แต่ทีมชาติออสซี่ลุยยูโร 2020 ซึ่งแม้สไตล์การเล่นเอาไปทางรุกจ๋าๆหน่อยนะฮะ แถมเกรดยังต่ำแถมไม่ได้มีประสบการณ์ลีกผู้ดีมาก่อนต่างจากทางจินี่ตอนย้ายมานั้นเรียนรู้งานที่นิวคาสเซิลมาบ้างนะ อย่างไรก็ตามคริสตอฟนั้นเด่นเรื่องการเป็นตัวป่วนเกมรับคู่แข่ง ขยันและก็พร้อมพัฒนาศักยภาพ ทั้งยกตัวอย่างว่าก่อนหน้านี้ทางไวดุมนั้นก็เล่นกองกลางตัวรุกด้วยซ้ำเพิ่งจะถูกผู้จัดการทีมเจเกนคอปตัดต่อพันธุกรรมเป็นสายป้องกัน จึงพร้อมตื้อเรื่อยๆเลยนะ แต่ล่าสุดนั้นทางหงแดงคงต้องร้องเพลงกันต่อไป เมื่อนักเตะฝรั่งบางแสดงจุดยืนมาว่าต้องการบ่มเพาะฝีมือที่ฮอฟเฟนไฮกันต่อไปสำหรับฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงด้วยเหตุผลด้านฟุตบอล และสัญญาที่เหลือจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2024 จนปั้นให้ต้นสังกัดนั้นสามารถปั่นราคาจนเฟ้อเกินจริง ไม่ต่ำกว่า 32 ล้านยูโร หรือมันราว 24.4 ล้านปอนด์ตามค่าสัญญาของเขา ซึ่งคาดกันว่าชื่อของเบลการ์เนอร์นั้นยังคงอยู่ในลิสต์ที่แมวมองของทาง Liverpool ยังติดตามพัฒนาการฝีเท้า อีกทั้งโอกาสระหว่าง2สโมสรดำเนินธุรกิจยังเปิดกว้างอยู่ เพราะความสัมพันธ์ก่อนเก่าครั้งที่ปล่อยโรเบโต ฟิมิโนไปแอนฟิลด์นั้นยังอยู่อยู่เลย ปีเตอร์คาเวียตผู้ช่วยผู้จัดการทีม Liverpool ออกมายืนยันอย่างมั่นใจมาว่าซาดิโอมาเน่ นักเตะดาวเตะมาตรเดชมีความสามารถสูงส่งจนเป็น1ใน 3 ของผู้เล่นตำแหน่งปีกดีที่สุดในโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเมื่อคุณมองเข้าไปในตัวของมาเน่นั้นเวลาแข่งขันจริงจะเห็นได้เลยว่ามีเปลวไฟลุกโชนอยู่ตลอดเวลา เขาพร้อมทุ่มเททุกอย่างเพื่อจะพาทีมคว้าชัยชนะ ผมเชื่อว่าในฤดูกาล 2020 นั้นที่เพิ่งจบลงไปจะเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้ทางมาเน่นั้นเติบโตขึ้นไปอีกหลายขั้น พวกเรานั้นเคยทำงานร่วมกันมานานแล้ว และเห็นพัฒนาการด้านต่างๆของเขาที่ดีกว่าเดิมทุกปี โดยเฉพาะเรื่องความนิ่ง ความแข็งแกร่งเรื่องสภาพจิตใจ โดยเฉพาะช่วงหลังนั้นไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากแค่ไหน ไม่ว่าจะโดนคู่ต่อสู้ยั่วยุรุมเตะใส่หนักเพียงใด เขาไม่เสียดายความฮึกเหิม ยังคงรักษาสมาธิ และมีความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน เล่นเพื่อชนะกันต่อไปเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่ทางมาเน่นี้พัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดดในช่วงเวลาแค่ไม่กี่ปี และเมื่อรวมกับฝีเท้าอันยอดเยี่ยมที่ดีวันดีคืนอยู่แล้ว ผมกล้าพูดได้เลยว่าเขานั้นคือ1ใน 3 ผู้เล่นตำแหน่งปีกที่เก่งที่สุดในโลกอยู่ณเวลานี้ หงส์แดง Liverpool ได้ปฏิเสธข้อเสนอขอซื้อเลียมมิลลากองหน้าดาวรุ่งชาวแคนาดาจากทาง FC บาเซิลทีมดังของสวิตเซอร์แลนด์หลังข้อเสนอที่ยื่นมานั้นถูกกว่าที่ตั้งเอาไว้ โดยนักเตะวิเศษปีรายนี้เล่นกับทางชาร์ตันแอตแลนติกในลีกวันด้วยสัญญายืมตัวเมื่อฤดูกาลก่อนมาแล้วถึง 27 นัดกำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมอยู่ โดยไม่ว่าจะเป็นแบล็กพลูโอเดนในเดนมาร์กและก็นิวยอร์กเรดบูลทีมในเมเจอร์ลีกอเมริกาต่างให้ความสนใจแข้งรายนี้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะผมก็จะมีแค่บาเซิลที่ยื่นข้อเสนอมาให้ Liverpool นั้น แต่ก็ถูกปฏิเสธกลับไป โดย Liverpool นั้นคาดการหวังข้อเสนออย่างน้อย 1 ล้านปอนด์สำหรับการย้ายทีมของทางมิลาคนนี้ โดยทางอาโบล่าสื่อของโปรตุเกสตีข่าวมาว่าทางเจเกนคอปกุนซือ Liverpool ขอร้องฝ่ายการเสริมทัพของทีมว่าให้ดึงโอตาวิโอ มอนเตโร มิดฟิลด์ปอร์โตมาเสริมแกร่งให้ได้ โดยปัจจุบันเขามีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 40 ล้านยูโร และก็หากรอจนถึงวันที่ 1 กรกฎาคม ค่าฉีกสัญญาจะเพิ่มขึ้นไปอีก ซึ่งทางเจเกนคอปผู้จัดการทีม Liverpool ยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษขอร้องฝ่ายการเสริมทัพของต้นสังกัดมาว่าให้พยายามคว้าตัวโอตาวิโอ มอนเตโร กองกลางชาวบราซิเลียนของ FC ปอร์โตมาร่วมทัพให้จนได้ภายในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากทางอาโบราสื่อของประเทศโปรตุเกส โดยหงแดงจะเป็นต้องเพิ่มตัวเลือกในแผนกองกลางหลังจากที่ทางจอร์จินโญ่ไวดุมกำลังจะหมดสัญญากับทีมและก็ย้ายไปอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไร้ค่าตัวในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขานั้นก็มีข่าวกับมิดฟิลด์หลายราย อย่างเช่นฟลอเรียน นอยเฮาส์กองกลางจากทางโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเป็นต้น หากนี้เป็นที่เชื่อกันว่านะผมดาวเตะวัยปีรายนี้มีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านยูโร หรือประมาณ 1,520 ล้านบาท แต่เงื่อนไขที่ว่ามานั้นจะมีผลถึงวันที่ 30 มิถุนายน และหากขึ้นวันที่ 1 กรกฎาคมไปแล้ว เงื่อนไขที่ว่านั้นจะเพิ่มเป็น 60 ล้านยูโร หรือประมาณ 2,280 ล้านบาท โดยในศึกฟุตบอลพรีเมราลีกาโปรตุเกสซีซั่นล่าสุดนั้นโอตาวิโอเนี่ยเล่นได้โดดเด่นที่สุดนะฮะด้วยการทำไปแล้ว 3 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 26 นัดในทุกรายการ จอร์แดน แฮนเดอร์สันกองกลางของทาง Liverpool บอกว่าทีมชาติอังกฤษนั้นมีแผนการเล่นที่หลากหลายในการเผชิญหน้ากับทีมชาติเยอรมันในศึกยูโร 2020 รอบ 16 ทีมสุดท้ายที่จะเตะกันในวันอังคารนี้ โดยเซาเกตอาจจะเป็นระบบการเล่นให้กับทีมสิงโตคำรามเพื่อหยุดยั้งเกมรุกริมเส้นที่แข็งแกร่งของทีมอินซิเล็กซึ่งเฮนโดบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะทีมชาติอังกฤษนั้นต่างเคยฝึกซ้อมในระบบการเล่นที่หลากหลายมาแล้ว พวกเรานั้นไม่ใช่แค่ทำงานสำหรับเกมนี้หรอกนะ พวกเรานั้นเคยทำงานในหลากหลายรูปแบบการเล่นในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งที่พวกเรานั้นจะนำมาใช้ในการแข่งขัน พวกเรายังต้องการลงเล่นด้วยความตั้งใจและความนิ่งเหมือนเดิมและคงความเขี้ยมเกรียมเมื่อพวกเขาเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายไม่ว่าทางผู้จัดการทีมตัดสินใจยังไงหรือใช้แผนอะไรก็ตามที และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ